วันนี้นายช่างจะพามาดู 3 เรื่องที่ควรรู้ไว้ดีกว่าเกี่ยวกับไฟฟ้าในบ้านครับ ไฟฟ้าถือเป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน แต่ก็มีจำนวนคนไม่น้อยนักที่จะให้ความสนใจในเรื่องไฟฟ้าภายในบ้าน เพราะพูดถึงเรื่องไฟฟ้าแล้ว เรามักจะนึกถึงความซับซ้อนและอันตราย วันนี้นายช่างมีจุดที่ต้องสังเกตเกี่ยวกับงานไฟฟ้า เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าในบ้านครับ ข้อที่ 1 สายดินถือเป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้ใช้ไฟฟ้าจะต้องมีไว้ป้องกันไฟฟ้าดูด เพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลลงดินได้อย่างสะดวก เครื่องตัดไฟรั่วมีหน้าที่ตัดไฟรั่วก่อนที่จะเป็นอันตรายกับมนุษย์ และช่วยป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ ดังนั้นระบบไฟฟ้าที่ดีจึงควรมีระบบสายดินและเครื่องตัดไฟฟ้ารั่ว เพื่อเสริมการทำงานซึ่งกันและกันเพื่อทำให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น 2. อายุการใช้งานของสายไฟ ฉนวนหรือเปลือกหุ้มสายไฟชั้นนอก ส่วนใหญ่ทำมาจาก PVC ซึ่งมีความแข็งแรงและมีอายุการใช้งานยาวนาน ปกติถ้าเราไม่ใช้กระแสไฟฟ้ามากกว่าขนาดของอุปกรณ์ หรือไม่ถูกหนูกัดแทะสายไฟ อายุการใช้งานของสายไฟฟ้าจะมีอายุยาวนานประมาณ 15-20 ปี แต่ถ้าปล่อยให้ถูกกระแทก ตากแดด ตากลม ตากฝน หรือถูกรังสี UV เล่นงานเป็นประจำ สายไฟจะมีอายุการใช้งานไม่เกิน 10 ปี ดังนั้นการเดินสายไฟแบบร้อยท่อ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของสายไฟได้ครับ 3. การกินไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้า ขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์ วัตต์คือหน่วยวัดที่บอกพลังงานของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ที่มีวัตต์มากจะกินไฟมากกว่าอุปกรณ์ที่มีวัตต์น้อย เมื่อเทียบในเวลาที่เท่ากัน เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดจะมีจำนวนวัตต์บอกไว้บนตัวสินค้า ซึ่งจะช่วยให้ผู้บริโภคสามารถคำนวณไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากการใช้งานภายหลังได้ สรุปสั้นๆ 3 เรื่องควรรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าในบ้าน 1. ควรมีระบบสายดินและเครื่องตัดไฟฟ้ารั่วเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้น 2. สายไฟที่ได้มาตรฐานจะมีอายุการใช้งานไม่น้อยกว่า 15-20 ปี และควรเดินสายไฟแบบร้อยท่อเพื่อเพิ่มอายุการใช้งาน 3. การกินไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นอยู่กับจำนวนวัตต์ ยิ่งวัตต์มากยิ่งกินไฟมาก ควรเลือกการใช้งานให้เหมาะสมกับความต้องการของเราเอง เรื่องไฟฟ้าไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด หากเรามีความเข้าใจเพียงพอ มีความระมัดระวังและรู้จักการทำงานที่ปลอดภัยแล้ว เรื่องไฟฟ้าก็เป็นเรื่องที่เราสามารถตรวจสอบเองได้ ถ้าหากยังไม่มั่นใจก็ให้นายช่างผู้มีประสบการณ์เป็นผู้ดูแลครับ
พบกับบริการนายช่างได้ที่จุดบริการเคาน์เตอร์นายช่างทุกสาขา หรือโทร 1746 กด 6 นายช่างครบทุกงานสร้างตัวจริงเรื่องงานช่าง